เมื่อทีมงานและทีมที่ปรึกษาพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้มีผลกับคะแนนในการตัดสินของคณะกรรมการเป็นอย่างมากนะครับ เพราะคณะกรรมการจะพิจารณาว่า ทีมงานเข้าใจปัญหาในพื้นที่จริงหรือไม่ ผ่านการวิเคราะห์หาสาเหตุของจุดเสี่ยง และเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด มีความเป็นไปได้ และอยู่ภายใต้งบประมาณสนับสนุน สองแสน บาทหรือไม่ รวมถึงความพร้อมดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆ เช่น การลงนามรับรองในหนังสือแสดงเจตจำนง เพื่อส่งประกอบการพิจารณา แบบการแก้ไขครบถ้วนและถูกต้อง โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย ดอท คอม แล้วทำตามขั้นตอน ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ระบุชื่อจุดเสี่ยงไม่เกิน สอง จุด พร้อมแนบภาพถ่ายจุดเสี่ยง จุดละ สี่ถึงหก ภาพ สอง เมื่อใส่ภาพแล้ว กรอกข้อความใต้ภาพแต่ละภาพ เพื่อบอกให้กรรมการเข้าใจถึงลักษณะความเสี่ยงของแต่ละเส้นทาง รวมถึงให้เข้าใจว่ามีความสำคัญอย่างไร สาม เขียนอธิบายปัญหาของจุดเสี่ยงนั้นเพิ่มเติม และเลือกปัญหาของจุดเสี่ยงจากการวิเคราะห์ร่วมกัน เช่น ปัญหาทางกายภาพ ปัญหาพฤติกรรมทางสังคม หรือทั้งสองปัญหาร่วมกัน สี่ เขียนแนวทางการแก้ไขปัญหา ถ้าหากจุดเสี่ยงนั้นมีการแก้ไขทางกายภาพของถนน ต้องแนบเอกสารแบบการแก้ไขและเจตจำนงของเจ้าของถนน หากเป็นการแก้ไขพฤติกรรมทางสังคม ผู้สมัครโครงการสามารถกรอกข้อมูล หรือแนบไฟล์เอกสารแนวทางการแก้ไขในรูปแบบไฟล์ภาพ ในกรณีมีแนวทางการแก้ไขทั้งสองปัญหา จะต้องกรอกข้อมูล หรือแนบไฟล์ภาพแนวทางการแก้ไขทั้งสองเรื่องให้ครบถ้วนด้วยนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว อย่าลืมกดบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ชุมชนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุ และป้องกันการสูญเสีย ถ้าหากว่าทุกท่านนะครับสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย ดอท คอม ได้เลยครับ มาช่วยกันทำให้ถนนของชุมชนปลอดภัยสำหรับทุกคนกันนะครับ